ฮัลโหลเพื่อน เอ๊ะช่วงนี้ฮะมันมีตังค์บอกเคยคิดว่าห้างหอนเงินกันนะถ้าว่าจะขอยืมตังค์ยืมได้ก่อนบ่ะ มาได้ เอายี่บอกให้ยารถไถให้มีให้การให้ยาจำนำเนี่ย เนาะให้จำนำที่คิงไป บ่ได้มาเอา โอ้ถ้ามาเอาแบบเห็นอย่างเพื่อนเอาอีดีกว่าเอาขี่เอารถไฟดีกว่าไปรถไฟให้จำนำขี่ไปให้ห้าหมื่นตะ เนาะ ฮะ โอ้แล้วขี่เอาก่อน ฮะฮ้อนแต่แต่น่ะแต่ฮะมันมีแต่เลยงูอ่ะ ประเดี๋ยวนี้ฮ้อนขนาดเนาะ เอาอีบอก ฮะมาได้ อ่าเอาอีดีกว่าวะเอามอเตอร์ไซค์รถไฟฟ้านี่ไป อันเนี้ยบอกนอกไปฮะขอสักสองหมื่นแน่ได้ไป เอาละเอาอีดีกว่าเนาะ เนี่ยในคิงบนหัวเนี่ยโอ้ขี่ม้วนนี่เนี่ยมันต้องอย่างเสียไฟฟ้าไปตัวตีไปตัวก็ได้ มาเออมันทั้งหัวมันหมดมีสายแบตส่วนตัวไล่เสียบไปกูตี้อะขี่มันไหนได้หมดแต่ไหน เอ๊ะหาไม่ได้ยายปานแน่โอ้ยโอ้ยขอสองหมื่นแน่ได้ไหม เอาอีสองหมื่นสองหมื่นค่าตั๋วสองหมื่นค่าตั๋วเนาะ คิมพอนะดูคิมพอนะ ดูดูมันเรื่องการหามันนะลูกเล่นมันมีนักขนาดแพรวๆกันนะดูโอ้ให้ซื้อมายอมปืนตื่นเนี่ยซื้อมาตกเดาๆเนี่ยเออสี่หมื่นแปดคนนั้นเนี่ยเออให้ยอมไม่คิดนะสองแน่ให้เอาสองหมื่นละเนาะโอ้บอกที่โอเคก็พอนะดู ลูกเล่นเยอะแยะเนาะ โอเค ฮะถึงหอนเงินนะมาไม่ ขี้หูขี้ไปอู้แรงนั้นกับหมู่เดียวกันเนี้ยก็ง่ายเนาะ